สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง บอกถึงกรณีการขอพักโทษว่ามีการเสนอการพักโทษมายังกระทรวงแล้ว โดยมีคณะอนุกรรมการพิจารณาพักโทษจำนวน 945 คน มีการอนุมัติจำนวน 930 คน ซึ่งการพักโทษอยู่ในกฎหมายราชทัณฑ์มาตรา 52 ซึ่งการที่จะพิจารณาบุคคลที่พักโทษต้องรับโทษมาแล้วอย่างน้อย 6 เดือน รับโทษมา 1 ใน 3 หากอันไหนมากกว่ากันก็ใช้อันนั้นเป็นเกณฑ์โดยต้องมีโทษจำคุกเหลือไม่เกิน 10 ปี ซึ่งการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย การพักโทษดังกล่าวถือเป็นเกณฑ์ตามปกติ เพราะในแต่ละเดือนเฉลี่ยแล้วตัวเลขจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เสนอมา 1,000 คนก็ได้รับการอนุมัติประมาณ 930 คน ส่วนในรายชื่อที่ได้รับการพักโทษมีรายชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พันตำรวจเอกทวีระบุว่าในรายงานการประชุมมีด้วย ซึ่งคณะกรรมการพักโทษได้พิจารณาเห็นชอบตามที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์เสนอมาเนื่องจากเกณฑ์ของท่านเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรืออายุ 70 ปีขึ้นไป ส่วนจะได้รับการพักโทษเมื่อใดนั้นพันตำรวจเอกทวีระบุว่าเมื่อครบ 6 เดือนตามเกณฑ์ของท่าน เพราะท่านต้องโทษ 1 ปี ถ้าเป็น 1 ใน 3 คือ 4 เดือน แต่เกณฑ์ของท่าน 6 เดือน พอครบก็เป็นไปตามอัตโนมัติได้รับการพักโทษ ส่วนจะปล่อยตัวในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้หรือไม่นั้นพันตำรวจเอกทวีระบุว่าก็ต้องไปไล่วันดู เพราะเราไม่มีวันหยุดอะไร หากได้รับครบเกณฑ์ก็เป็นสิทธิ์ของผู้พักโทษ ทางกรมราชทัณฑ์ก็ต้องประสาน พันตำรวจเอกทวีย้ำว่าเป็นเรื่องปกติ ตนได้ตรวจสอบโครงการการพักโทษกรณีเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรืออายุเกิน 70 ปี เริ่มมาตั้งแต่ปี 2546 มีการพักโทษไปแล้ว 2,440 คน และครั้งนี้ก็จะมีอีก 8 คนที่อยู่ในกลุ่มนี้ ซึ่งจะมีบุคคลที่นอกเหนือจากการพักโทษก็จะมีการยกเลิกการพักโทษก็มี ในช่วงที่ผ่านมาจะต้องมีการปฏิบัติตามเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนด